ค่ำคืนวันนี้ เวลานี้ ดูช่างมืดซะเหลือเกิน แสงเดือนก็ยังไม่เต็มวง ในหมู่บ้านก็ยังเงียบเหงา ที่ฉันทำงานอยู่ ยังไม่ได้เลิกงานครับ แต่บริเวณโดยรอบก็สว่างเท่าที่เห็น ถนนหนทางเข้าหมู่บ้าน ยังพอมีแสงสว่าง ความเหงาก็ยังเข้ามาเยือน มองดูแสงเดือนอีกที ท้องฟ้าครึ้มอากาศจะเริ่มหนาวแน่นอนคืนนี้ พรุ่งนี้ฉันจะลอยกระทง สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ที่ไหนนะ แล้วพบกันวันลอยกระทงครับ